มื้อนี้สิมาหว่านข้าวครับ หว่านข้าวนาปี ลงเมือกัน โอ้ย เมื่อน เมื่อนตม หว่านข้าวแล้วก็จ้างรถไถมาปั่นนาครับ มื้อนี้ รถไถ 40 แรงม้า ออกใหม่ๆ เด้ครับ มาลุยตม ปั่นนา ลุยไป ลุยไป รถใหม่เฮา หว่านข้าวฝนกะตกก็ใส่พี่น้อง ปั่นยาก มีตม ยาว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  ลูกพี่ยาว <laughs> ยาวไป ยาวไป ลูกพี่ บุญบ้านเฮาค่อยเล่นค่อยกินลูกพี่ ยาวยาว ฮะ ซื้อน้ำมันจักลิตร จักบาทอะ ไอ้ น้ำมันเพิ่นก็เบิดแล้วว่าซั่น สิได้ไปซื้อน้ำมันมาที่บ้านนี่พี่น้อง สวัสดีครับ